เวลานะครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ก็ต้องเป็นช่วงที่ดีนะครับในช่วงนี้ที่เรา
หลังวิ่งเสร็จนะครับผม ตอนนี้เป็นบุรีรัมย์สตรีทฟู้ดครับฮาล์ฟมาราธอน
มาร่วม
ขออนุญาตให้น้องได้ติ๊กที่บิ๊กของท่านเพื่อเป็นการยืนยันการรับคูปองอาหารครับ แล้วก็ขอแนะนำเลยครับขอแนะนำว่าเวลาที่ท่านรับคูปองเข้าไปแล้วนะครับร้านอาหารโซนอาหารซุ้มอาหาร
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ที่อยู่ในโซนของมินิมาราธอนมี
ประดับไฟครับ
39 บูธนะครับขอให้ท่านอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเดินดูให้ทั่วเพราะว่าอาหารทุกบูธ
มีบูธเยอะนะ
อร่อยที่สุดอร่อยที่สุดครับแต่ว่าอร่อยไปตาม
ครับผมเชิญนะครับ
อันนี้
แบบฉบับ
นัก
เป็น
ของแต่ละประเภทนะครับอาจจะมีขาหมู
ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ เชิญรับคูปองด้านหน้านะครับแล้ว
ไก่ย่างส้มตำ
มินิมาราธอน
ก็
ก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ฝั่งท้ายผลไม้ด้วยนะครับ
นะ
ขอแนะนำเลยว่าท่าน
คูปองด้านหน้า
เป็นบรรยากาศนะครับ
ที่รับคูปองแล้วขอให้เดินดูให้ทั่วนะครับเดินดูแล้วก็จะได้รับประทานอาหารที่ถูกใจและที่สำคัญกว่านั้นครับ
ประชากรด้วยนะครับ
ด้านเลยครับ
พื้นที่ในรับประทานอาหารในวันนี้ทุกที่ในพื้นที่ของสนามช้างเราสามารถนำอาหารไปรับประทานได้และที่พิเศษสุดๆวันนี้ครับไม่มีมาก่อนไม่เคยปรากฏมาก่อนว่าสนามช้างอารีนาเปิดให้นำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นไปนั่งรับประทานบนอัฒจันทร์เชียร์ของสนามช้างอารีนาแล้วก็จะได้ชมบรรยากาศของสนามตอนนี้สนามเปิดไฟสว่างไสวนะครับเพื่อได้ทุกท่านนักวิ่งแล้วก็
บรรยากาศ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบครับผม
ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านสามารถนำอาหารเครื่องดื่มขึ้นไปรับประทาน
งานบุรีรัมย์มาราธอนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ได้เลยครับ
2021
นักฮาล์ฟมาราธอนอีกท่านหนึ่งนะครับนี่บอกว่าครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาอีกนะครับ ครับผมขอยินดีต้อนรับนะครับนักฮาล์ฟมาราธอน
ขออนุญาตเรียนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโซนในการที่มารับประทานอาหารนะครับทางซ้ายมือสุดตรงนี้จะเป็นของมินิมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนจะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางถัดไปตรงนี้จะเป็นโซนอาหารของฮาล์ฟมาราธอนครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม
และฟูลมาราธอนอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ นั้น เราแยกประเภทเอาไว้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับนะ แต่เรื่องรสชาติของอาหารหรือคุณภาพอาหารไม่ต้องกังวลนะครับเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นมินิมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนหรือว่าฟูลมาราธอนนะครับ
บรรยากาศ คึกคักนะครับ
ครับทุกท่านครับได้มาอิ่มอร่อยกับอาหารที่คัดสรรมาดีที่สุดครับของชาวบุรีรัมย์ร้านอาหารในบุรีรัมย์วันนี้เรานำมาจัดเรียงรายเป็นสตรีทฟู้ดให้ทุกท่านได้เลือก
ช้างอินเตอร์
รับประทานได้เลยนะครับหลังจากรับคูปองเข้าไปแล้วก็
เป็นบรรยากาศนะครับ
ต้องบอกอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแนะนำว่าให้ท่านเดินดูให้ทั่วก่อนเพราะว่าอาหารเรามีเยอะแยะมีหลายประเภทแต่ละประเภทก็คัดมาดีที่สุดอร่อยที่สุดสดสดใหม่ๆปรุงสุกร้อนๆเลยครับปรุงร้อนๆใหม่ๆให้ทุกท่านได้เลือกรับประทานนะครับวันนี้น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ก็มาแจกคูปองนะครับสำหรับท่านที่รับคูปองก็ต้องขออนุญาตให้น้องๆได้ติ๊กที่บีบของท่านด้วยเพื่อเป็นการยืนยันการรับ
กลางคืน รอเอาในตรานี่ บาท เอาในตรานี่ ฮัลโหลบาทเอาในตรา อ๋อ ไข่เกิด เอามาโยบายให้
คูปองอาหารครับ
อ๋อเอามาโยบายฮะ บาน มันเนมุกบานโจเลยฮะบานโจโยบาย
สำหรับนักวิ่งที่มาแล้วนะครับ
สิงช้าอ๋อบาน
ตอนนี้จะเห็นเข้าแถวอยู่ตรงเต็นท์สีขาวตรงนั้นจะเป็นการรับ
บาท มันเนวบานเตรนี่ต รงหน้าทางเข้ารับอาหาร
สัมภาระสิ่งของที่ท่านฝากไว้นะครับส่วนคูปองอาหารท่านเลยเดินเลยมาอีกนิดนึงจะมี
มาราธอนแนวสีฟ้าเนี่ย
โซนที่เป็นไฟสว่างๆอยู่ทางด้านซ้ายนะครับไฟแสงสีสวยๆตรงนี้เป็นที่รับคูปองอาหารนะครับส่วนที่เต็นท์สีขาวเป็นโซนเป็นส่วนในการรับสิ่งของที่ท่านฝากไว้ตอนที่ออกสตาร์ทนะครับ
<laughs> แนวบานโจเลยบานโจ โยบาย แนวไข่มุก บาน
แล้วก็ ในเต็นท์สีขาวจะมีอยู่สองฝั่งนะครับฝั่งที่ติดกับสนามช้างอารีนา
เนาะไอ้เนาะชงายอีเกิดงายที่มวยบานเตรบานโยบายเนี่ย
ที่ติดกับสนามฟุตบอลนะครับ เป็นรับของฝากของในวิ่งระยะฮาล์ฟมาราธอน
หุ้ยอีเล็กนะ
แล้วก็ทางด้าน ติดกับถนนที่ติดกับชิงช้าสีขาวๆนะครับ
บาท บาทบาทบาท บาทเลยเนี่ยนี่ มุกบอลโจรเลยเนี่ยเลยนี่สีฟ้าเนี่ย
ก็ในด้านฝั่งติดกับถนนนะครับที่ชิงช้าขาวๆจะเป็นที่รับสิ่งของ
บาทบาท
การนักวิ่งในระยะมินิมาราธอนนะครับ แล้วก็ต้องขอความกรุณาอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการเข้าแถวรอรับสิ่งของเพราะว่าจะทำให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ แล้วก็ขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ